แล้วหลวงตาก็ได้พูดต่ออีกว่าไปขอชีวิตลูกสาวโยมกับเพื่อนของเขาที่ตายไปแล้วเพราะว่าลูกสาวของโยมได้เคยสาบานว่าจะเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายกัน ถ้าขอได้ลูกสาวของโยมก็จะรอด แต่ถ้าขอไม่ได้ก็ทำใจนะโยม พอพูดจบหลวงตาก็ทำพิธีจุดธูปยื่นให้แม่ส่วนเราก็ได้แต่นอนฟังนิ่งๆเราไม่สามารถพูดออกมาได้เหมือนว่ามีใครเอามือมาปิดปากไว้ ส่วนแม่เราก็ทำตามที่หลวงตาท่านบอก แม่ได้กล่าวคำว่า พิมพ์เอ้ยแม่ก็มีลูกสาวคนเดียว แม่ขอเถอะขอให้ไอ้หนึ่งมันอยู่กับแม่ ลูกก็ไปอยู่คนละภพกันแล้วอยู่คนละโลกใช้ไฟคนละดวงแล้วปล่อยให้ไอ้หนึ่งมันอยู่กับแม่เถิดนะแล้วแม่ก็กราบลงที่พื้นสามที จากนั้นหลวงตาท่านก็อาบน้ำมนต์ให้และยังทำน้ำมนต์ให้กินอีกด้วย จากนั้นผ่านไปสามวันเราก็สามารถลุกขึ้นเดินเหินได้ตามปกติเหมือนคนที่ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นแม่ก็ให้เราไปพักกับญาติพี่น้องที่บ้านเขาอยู่ใกล้โรงเรียน ไม่ให้เราต้องได้ปั่นจักรยานไกลๆอีกแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด